เพื่อนๆทราบไหมคะว่าภาษากายของเพื่อนๆเนี่ยค่ะสามารถกำหนดอนาคตของเพื่อนๆได้เลยนะคะ วันนี้นะคะแจงก็เอาเรื่องราวดีๆของคุณเอมมี่คัดดี้นะคะ จาก TED Talk นะในหัวข้อว่า Your body language may shape who you are มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง คุณแอมมี่นะคะเขาเป็นนักจิตวิทยาค่ะ เขาทำการศึกษาในส่วนของภาษากายของคนนะคะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะ หลายคนนะจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราอะใช้ความคิดเราสร้างความมั่นใจแล้วส่งเรื่องราวออกไปใช่ไหม แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยน body language ของเราอะค่ะ ให้เปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนความคิด กลายเป็นเปลี่ยนนิสัยของเราไปได้เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆว่าถ้าคนที่เขายกมือแบบนี้ กับคนที่ยกมือแบบเนี้ยมันต่างกันไหมคะ หรือถ้าคนที่นั่งแบบนั่งแบบนั่งท่าเปิดอะค่ะ กับนั่งท่าปิดโอ้ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจเลยแบบเนี้ยค่ะ มันต่างกันไหมคะ คุณแอมมี่อะค่ะเขาบอกว่าจากการแข่งขันวิ่งเนาะของคนที่พิการตาบอดกับคนวิ่งที่ปกติอะค่ะ เวลาที่คนวิ่งเข้าเส้นชัยชนะนะ เขาจะทำท่ากุริโกะอะค่ะ แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเหมือนกันทั้งทั้งคนตาดีแล้วก็คนตาบอดเลยนะคะ แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าจริงๆแล้วอะเวลาที่เรามั่นใจอะค่ะ เราจะแสดงออกถึงท่าทางนั้นๆไปด้วย ทีนี้คุณเอมมี่นะคะเขาก็แนะนำแบบนี้ค่ะ จริงๆอะเราสามารถที่จะเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนท่าทางที่เราแสดงออกไปข้างนอกเนี่ยให้มาเปลี่ยนความคิดของเราได้ ตัวอย่างในการทำงานวิจัยของเขานะคะ เขาลองเอาคนสองกลุ่มค่ะ กลุ่มหนึ่งนะทำท่าปิดทำท่าปิดแบบทำท่ากดอกทำท่าแบบไม่มั่นใจงอตัว ใช้มือถือก็ตัวก็ค่อมๆนะ กับอีกกลุ่มหนึ่งค่ะทำท่าเปิดค่ะทำท่ากุโกะกุริโกะที่แจงบอกไปข้างต้นเนาะอ่ะแล้วไปลองทำดูผ่านไปสองนาทีอะค่ะ พบว่าคนที่ทำท่าเปิดนะคะ เขาจะมีความรู้สึกอยากที่จะ เล่นการพนันนะคะ เขากล้าเล่นผ่านการพนัน เขากล้า gambling มากขึ้น แล้วเวลาไปตรวจในส่วนของฮอร์โมนเนาะ ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ เป็นฮอร์โมนของการมีความเป็นผู้นำสูง การมี power การมีความมั่นใจ แต่ ฮอร์โมนที่มันไม่ดีนะก็คือคอร์ติซอล ก็คือถ้าคนที่ทำท่าปิดๆกอดอกทำหลังค่อมหน้าตัวงอ ดูไม่มั่นใจ อันนี้จะมีคอร์ติซอลเกิดขึ้นสูงได้ เพราะถ้าฉะนั้นนะคะ เวลาที่เพื่อนๆอยากมีความมั่นใจอะค่ะ ให้เพื่อนใช้ภาษากายที่เปิดเอาไว้นะ แล้วขอแนะนำว่าอย่างน้อยถ้าใครจะสัมภาษณ์งานนะ ลองดูค่ะ ท่ากูริโกะท่าพร้อมค่ะ แบบนี้ค่ะทำค้างไว้สักสอง สองนาทีนะ เพื่อนๆก็จะมีความมั่นใจในการพูดสื่อสารสัมภาษณ์งานได้ดีมากขึ้นแน่นอนค่ะ